สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาเจอมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขนะคะ ในวันนี้อีกครั้งนะคะ EP นี้นะคะก็จะกล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพลังงานนะคะ แล้วก็การรักษาระดับ ของอารมณ์นะคะ แต่ละวันนะคะของเราให้มันได้ดีอย่างไรนะคะ ดิฉันมีเทคนิคนะคะ 3 อย่างนะคะ มาแนะนำทุกท่านค่ะ เริ่มต้นนะคะจากการที่เรานะคะเช็คตัวเองนะคะ 1 ตอนตื่นนอนนะคะ ตอนตื่นนอนขึ้นมา ว่าตอนนี้เราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ช่วงระหว่างวันนะคะ เวลาที่เราจะเช็คสภาพของอารมณ์เรานะคะ ในวันนั้นว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ช่วงที่3นะคะ ก็คือช่วงก่อนนอนนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะแบ่งนะคะ ให้ทุกท่านเห็นให้ชัดเจนว่าวันนี้เราจะรักษาระดับอารมณ์ได้นะคะ ใน 3 ช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาที่1นะคะ เวลาที่1คือตอนที่เราตื่นมาตอนเช้านะคะ เราอย่าพึ่งอันดับแรกเลยนะคะ อย่าพึ่งไปจับมือถือนะคะ อย่าพึ่งไปอ่านถ้าเป็นในอดีตก็อย่าเพิ่งอ่านหนังสือพิมพ์ แต่ทุกวันนี้อาจจะเป็นอย่าเพิ่งอ่านมือถือ อย่าเพิ่งเลื่อนฟีดข่าวนะคะ ไปอ่านข่าวต่างๆ ในบ้านเมืองนะคะเพราะข่าวเศรษฐกิจสังคมอะไรต่างๆหรือว่าข่าวอาชญากรรมที่มันหดหู่จิตใจนะคะ คือถ้าเกิดคุณเสพข่าวที่มันดีๆแต่เช้านี่อันนั้นก็ยังเข้าใจได้นะคะ ยังพออนุโลมได้แต่เรานะคะ จะมีการเสพมันเข้าไปช่วงเช้าเป็นช่วงที่เราเฟรชชี่เราตื่นนอนขึ้นมาสมองเรามันยังเหมือนถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ มันยังโล่งๆใสๆมันยังไม่ได้ put ข้อมูลไม่ได้ input ข้อมูลอะไรที่หนักๆลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงเช้ามันจึงเป็นช่วงที่เรานะคะควรจะใส่อะไรนะคะโปรแกรมเข้าไปให้มันเป็นสิ่งที่ ดีๆนะคะเพื่อทำให้วันนั้นนะคะระหว่างวันเราจะมีแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ คุณเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าถ้าเรานะคะอารมณ์ดีแต่เช้าวันนั้นคือเหมือนเราจะโชคดีทั้งวันนะคะ แต่ถ้าเรานะคะเจออะไรที่มันหนักๆตอนเช้า หรือเรื่องอะไรที่มันหดหู่จิตตกนะคะ แต่เช้าทั้งวันเราก็จะเจอแต่อะไรที่มัน คิด หดหู่ทั้งวันนะคะ คือเหตุการณ์มันก็จะดึงดูดผู้คนดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆเข้ามานะคะ ในตอนเช้านะคะ ซึ่งมันเป็นเวลาที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มต้นของวันนะคะ เราต้อง reset ตัวเองให้เป็นเวลานาทีทองของเราเลยค่ะ เริ่มต้นขึ้นมาตื่นเช้านะคะเซตตัวเองให้ว่างๆใสๆ อย่าเพิ่งจับ notification นะคะ มือถือหรือว่าสื่อต่างๆนะคะ คือค่อยๆนะคะ ลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็ขี้เกียจหรือว่าบริหารนะคะนิดหน่อยนะคะ ให้ร่างกายของเรานะคะ ได้มีการผ่อนคลายคือมีการขยับเขยื้อนเป็นไปได้ ในวันนี้นะคะ ว่าเราจะออกไปทำอะไรให้ร่างกายมันมีการเอ็กซ์ไซส์ เพื่อที่จะตื่นตัวนะคะ ในตอนเช้าเสร็จแล้วนะคะลุกนะคะออกจากที่นอนของเรากับการที่คุณนะคะ ค่อยๆนะคะเดินนะคะนอกห้องนะคะ แล้วก็เริ่มจากการบริหารนะคะกายบริหารเบาๆ เช่นอาจจะเดินนะคะ รอบๆบ้านนะคะเบา นะคะอาจจะไม่ต้องออกกำลังกายหนักอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับ สุขภาพนะคะหรือว่าการไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ถ้าใครชอบแบบนิ่งๆ เราก็อาจจะเดินรอบๆบ้านนะเหมือนขยับเขยื้อนเบาๆสูดอากาศนะคะ รอบๆบ้านนะคะ มีสวน ถ้าเรามีสวนมีต้นไม้เราก็ค่อยๆมอง ค่อยๆเสพนะคะประมาณ 10-15 นาทีนะคะต่อวันเพื่อให้ร่างกายมันได้สูดอากาศบริสุทธิ์ออกไปเห็นธรรมชาติข้างนอกบ้าง ได้เห็นแสงแดดนะคะ เห็นลมที่มันกระทบเข้ามานะคะ มันจะทำให้เรานะคะมี เขาเรียกว่า vibration นะคะที่ดีตั้งแต่เช้าคือเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะที่มันสดชื่นในตอนเช้าแล้วเราก็สูดออกซิเจนเข้าไปนะคะมันจะทำให้เรานะคะ สมองเรามันจะแล่นแล้วมันก็จะเหมือนเสพนะคะ พลังงานดีๆนะคะของโลกนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นสายแบบ healthy หน่อยนะคะ คือ 5-10 นาทีเราเดินรอบๆ แล้วก็ขยับเขยื้อนนี่นั่นให้มันยืดเส้นยืดสายแล้ว เราอาจจะชุดนะคะออกกำลังกายแล้วก็ใส่รองเท้าจ็อกกิ้ง เราอาจจะไปจ็อกกิ้งรอบๆหมู่บ้านนะคะ หรือว่าถ้าใครจะออกกำลังกายไปเลยจริงจังนะคะ ก็ไปเข้ายิมหรือว่าคุณมีที่ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านของคุณคุณก็เริ่มต้นนะคะในการที่จะออกกำลังกายนะคะ ช่วงเช้านะคะ อาจจะทำแบบนี้ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ มีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ คุณอาจจะตื่นมานะคะ ช่วงเช้าประมาณตี 5 6โมงแบบนี้เป็นต้นแล้วคุณก็มาทำภารกิจต่างๆนี่นะคะ ซึ่ง 1 ชั่วโมงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอเรากลับเข้ามาที่ในบ้านของเราหรือว่าเสร็จจากภารกิจนั้น ถ้าคุณอยู่ในบ้านอยู่ก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วเราก็อาบน้ำนะคะ อาบน้ำนี่มันได้อยู่กับตัวเองนะคะ พอเราอาบน้ำนี่เราจะสัมผัสกับตัวเองทำอะไรให้มันเบาๆทำอะไรให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาบน้ำก็อย่าไปอาบเร่งรีบนะคะ คือค่อยๆอาบ ค่อยๆสัมผัสไปสัมผัสกับน้ำความชุ่มเย็น ค่อยๆถูตัวนะคะ คือการที่เราทำอะไรให้มันช้าขึ้น มันจะทำให้เรานะดึงสติกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วตอนเช้าเรามันจะเป็นอะไรที่ผ่อนคลายรีแลกซ์นะคะ สติของเรามันจะอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ เราจะนึกอะไรได้ แล้วเวลาที่คุณออกกำลังกายนะคะ มันจะหลั่งสารเอนโดรฟิน คือสารแห่งความสุขออกมา บางครั้งนะคะ เวลาที่เราอาบน้ำไปเราก็จะอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ร่างกายพร้อมที่จะออกไปทำงานนะคะ ตื่นตัวในการที่จะมีพลังงานดีๆออกไปทำงานในวันนั้นทั้งวันค่ะ เสร็จแล้วนะคะทั้งช่วงของการอาบน้ำนี่แหละค่ะ ถ้าคุณมีสติมีสมาธิกับตัวเองดีๆนะคะ มันจะเกิดการแบบมันจะเกิดการปิ๊งแวบหมายถึงว่าบางครั้งพอเราส สบายๆนะคะ บางทีอาจจะร้องเพลงไปด้วยฮัมเพลงไปด้วยตอนอาบน้ำบางครั้งนะคะ พอสมองเราโล่งๆเนี่ยมันจะปิ๊งแวบหมายถึงว่ามันจะคิดอะไรขึ้นมาได้นะคะ ในสิ่งที่เป็นคำตอบที่คุณอยากรู้ จักรวาลก็จะส่งพลังงานดีๆมาแต่เช้านะคะ อาจจะมีไกด์อะไรมาบอกคุณในวันนั้นว่า วันนี้คุณน่าจะทำอะไรหรือว่ามีอะไรที่ pop up เกิดขึ้นทำให้เราคิดเรื่องที่คุณต้องการคำตอบได้ค่ะ พอเราเป็นอย่างนั้นนะคะ เราก็จดไว้นะคะ จดไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าวันนี้อันนี้ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อยอดหาข้อมูลหรือไปหา solution ว่าสิ่งที่เราปิ๊งแวบเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ยังไง มีอะไรในนั้นแล้วเราแบบมา connect บอกเราอะไรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเวลาที่เรานะคะ เสร็จทุกอย่างแล้วก็มาทานข้าว เวลาทานอาหารเช้านะคะ ก็ให้เผื่อเวลานะคะ อย่าเร่งรีบจนเกินไป การที่เราจะกินข้าวนะคะ คือเราควรจะค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆกิน ให้เห็นรสชาติของอาหาร ให้เรานะคะสัมผัสว่าวันนี้รสชาติของอาหารเป็นยังไง มันอร่อยยังไง มันเค็ม มันเปรี้ยว มันหวานยังไง คือให้เราได้ลิ้มรสอาหาร ซึ่งเป็นการลิ้มรสจริงๆนะคะ โดยที่เราไม่เร่งรีบกับเวลาจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเรานะคะทานข้าวทุกอย่างอะไรเรียบร้อย แล้วก็เผื่อเวลาออกไปที่ทำงานนะคะ สมมุติคุณต้องใช้เวลาเดินทาง 30 นาที คุณก็ต้องเผื่อเวลาไปเลย 1 ชั่วโมง เพื่อที่จะแบบรถติดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วเราก็จะมีเวลานะคะเพิ่มขึ้น พอเราขับรถออกไปนะคะ เราก็ค่อยๆขับ มีสติกับการขับรถนะคะ อย่าทำอะไรในขณะที่ขับรถนะคะ เช่น โทรศัพท์ติดต่อดีลงานคุยงานนั่นนี่นู่น คือดูวุ่นวายอยู่ตลอด มันจะทำให้พลังงานของเราคำนี้ไว้นะคะ ความวุ่นวายความสับสนมันเป็นพลังงานของคลื่นที่ต่ำ ถ้าคุณสงบนิ่ง คุณ calm down คุณมีสติ คุณทำอะไรช้าๆ มันจะเป็นคลื่นพลังงานในระดับที่สูงค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าทำอะไรให้มันเร่งรีบจนเกินไป มันก็จะทำให้เรานะคะไม่มีพลังงานที่อยู่ในระดับที่สูง คือมันจะความวุ่นวาย มันจะทำให้เราสติเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วเราก็จะคิดอะไรวิเคราะห์อะไรได้ไม่ดีเท่ากับการที่เรานิ่งแล้วค่อยๆคิดนะคะ ขับรถไปเราจะมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลานะคะ ค่อยๆขับรถค่อยๆคะถนนสองข้างทางเป็นยังไง สังเกตดูผู้คนสังเกตดูรถ สังเกตดูอากาศวันนี้เป็นยังไงอะไรต่างๆ มันจะทำให้เราได้เห็นอะไรรอบข้าง คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณก็ขับรถค่ะ แต่การขับรถของคุณนะคะ มันเป็นการขับที่เป็น autopilot นึกออกไหมคะ automatic คือเหยียบไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายถึงที่ทำงาน เราทำเป็น automatic ทุกวัน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวตนของเราตอนนั้น เราใช้จิตใต้สำนึกนะคะ ก็คือตัวตนที่ มันเป็นอดีตเดิมของเรากำลังขับรถอยู่นะคะ เพราะว่าใต้สำนึกที่มันกำลังขับรถให้เราไปทางซ้ายทางขวามันเป็นความเคยชินนะคะที่มันฝังอยู่เป็น10 ปีที่เราขับรถเส้นทางนี้เดิมๆทุกวัน มันก็เลยทำให้เรานะคะ ไปถึงที่ทำงานบางทีคุณเคยสังเกตไหมเวลาขับไปถึงที่ทำงานแล้วคุณก็อ้าวมาถึงแล้วเหรอเหมือนสติของคุณน่ะมันไม่ได้จับอยู่ตรงนั้น คุณกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ หรือคุณคุยงานคุยกับทางบ้านนั่นนี่อยู่ แล้วมันก็ไปถึงแล้วแบบนี้เคยเป็นกันไหมคะ ดิฉันก็เคยเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเป็น คือเมื่อก่อนช่วงที่มันยุ่งๆอ่ะเราจะทำแบบนั้น ในขณะที่เราขับรถเราจะบริหารจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา บางครั้งไม่ได้โฟกัสกับถนนสุดท้ายมันไปถึงแล้วแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ work นะคะ ที่ไม่ดี ถ้าเรานะคะอยากฝึกสมาธิเราจะต้องทำอะไรให้มันช้าขึ้นอยู่นิ่งๆกับตัวเองนะคะ นั่นมันจะทำให้เราดึงสติอยู่กับตัวได้ตลอด ทีนี้นะคะ พอเวลาที่เราไปถึงที่ทำงานแน่นอนค่ะ ระหว่างวัน คุณจะไปเจอกับงานมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ไปประชุมแล้ว คุยงานไม่ลงตัวทะเลาะกันนี่นั่น มันจะเป็นระหว่างวันแล้วค่ะทีนี้ พออันนี้เป็นข้อ2แล้วนะคะ คือการรักษาระดับพลังงานระหว่างวัน มันจะเกิดอะไรคือคุณมาดีแหละวันนั้นคุณมาแบบนิ่งๆเนียนๆสงบ ไม่ได้มีอะไรแต่กลายเป็นไปถึงไปเจอกับคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ แล้วมันก็ทำให้พลังงานลบของเขานะคะ มันเข้ามาในตัวเราใช่ไหมคะพอมันเข้ามาในตัวเราบางทีเราก็ไปซื้อเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ บางครั้งมาบ่นให้คนนี้คนนี้บ่นให้คนนั้นมาอ้วกอะไรใส่คุณ แล้วคุณก็ไปรับพลังงานเหล่านั้นนะคะ เหล่านั้นเข้ามา มันก็ทำให้เรานะคะ กลายเป็นหงุดหงิดไปกับเขาหรืออารมณ์ไม่ดีเพราะได้ไปยินไปฟังอันนั้นมา ระหว่างวันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอารมณ์คุณมันแกว่ง แล้วคุณนะคะจับตัวเองได้ว่าคุณกำลังเครียด คุณกำลังอารมณ์โกรธอยู่ ให้คุณนะคะ ดึงสติกลับมา คือจับตัวเองว่าเรากำลังโกรธอยู่นะ เรากำลังไปฟังคนนี้แล้วทำให้เราจิตตกอยู่นะ เรากำลังกังวลกับประเด็นนี้อยู่ พอคุณนะคะ รู้ตัวรู้องค์ คุณนะคะ จับตัวเอง ดึงสติตัวเองกลับมา แล้วก็มาคิดทบทวนว่างานของเราเนี่ยมันไม่ปกติ คือคุณสังเกตก็ได้ว่าคุณจะเครียด มันจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกกังวลใจ ไม่มีพลังนั่นแหละค่ะ คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ fulfill ในตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ ให้คุณวางเรื่องนั้นไว้ก่อน คุณจะต้องเปลี่ยนอิริยาบถค่ะ วิธีการก็คือเปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนสถานการณ์นะคะ คือคุณอาจจะต้องพักตรงนั้นไว้ก่อน เพราะว่าถ้าคิดตอนนี้หรือว่าพูดกันตอนนี้คือมันยังหาคำตอบไม่ได้ แล้วคุณก็เบรกนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปเดินชมสวนรอบๆอาคาร หรือว่าถ้าเลวร้ายกว่านั้นก็อาจจะแบบพักเบรกไปเลย ก็คือไป เบรกกาแฟหรือว่าอาจจะเป็นใกล้เที่ยงแล้วคุณก็ไปทานข้าวเที่ยงอะไรไปเลยแบบนั้นก็ได้ คือทำให้มันเหมือนกับทิ้งระยะห่างนะคะ เรื่องราวนั้นไว้สักระยะ พอสมมุติคุณไปทานข้าวหรือคุณเบรกกาแฟไปห้องน้ำอะไรสัก 30-40 นาที คือมันจะเกิดการพลังงานนะมันจะเปลี่ยน มันจะเกิดการผ่อนคลายขึ้น การที่คุณ calm down ขึ้นนะคะ คุณได้ relax อิริยาบถมากขึ้น แล้วพอการเป็นของร่างกายคุณมันเปลี่ยน มันก็จะส่งผลให้อารมณ์เราเนี่ยมัน smooth ขึ้น แล้วพอคุณกลับมาจากที่คุณนะคะ หาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้ หรือคุณอาจจะไม่ออกตอนนั้น พอตอนที่คุณกลับมาค่ะ รอบนี้มันจะทำให้คุณไหลลื่นขึ้น คุณจะคิดอะไรได้เร็วขึ้น แล้วก็บางทีสิ่งที่เราพูดกันตอนเช้านี่หาทางออกไม่เจอ มันก็มีอะไรบางอย่างนะคะ มาไกด์มาบอกให้ว่าเออทำแบบนี้สิแบบนี้สิ เพราะว่าพลังงานในตัวเรามันยกขึ้นมาค่ะ มันยกขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้เรานะคะ อยู่ในพลังงานของคลื่นสูง เราก็จะควบคุมตัวเอง ควบคุมจิตใต้สำนึกได้ มันก็ทำให้เรานะคะ มีสามัญสำนึก คือมีจิตสำนึกตอนนี้ที่กำลังทำงานอยู่นะเบื้องหน้าตอนนี้ มันจะไม่ได้เป็นจิตใต้สำนึกที่เป็น automatic คุณผุดขึ้นมาแล้วก็มาใช้ชีวิตคุณนะตอนนั้นค่ะ นี่คือระหว่างวันให้คุณเช็คตัวเอง ถ้าอารมณ์ไม่ดีไม่ work เริ่มที่จะรวนมีปัญหาให้หยุดสิ่งนั้น แล้วก็เปลี่ยนโฟกัสทันทีนะคะ นี่เป็นสิ่งที่จะช่วยได้ แล้วก็ 3 ค่ะ ก็คือสุดท้ายข้อ 3 คือเมื่อคุณกลับมาถึงบ้านนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณจะต้องมีการแบ่งเวลาคือ life balance ให้ดี ถ้าคุณเอาเรื่องที่ทำงานกลับมาบ้าน แล้วคุณยังมานั่งทำคุณมานั่งคิดนั่งเครียด ถ้าใครที่มีครอบครัวนะคะ เราจะเอาเรื่องเครียดมาใส่ภรรยามาใส่ลูกใส่ครอบครัว มันก็จะทำให้บ้านเรานะคะมันจะเหมือนแบบไม่มีความสุขไปด้วย ดังนั้นนะคะเวลามาบ้านคุณจะต้องแบ่งโหมดให้ดีว่างานก็คือจบไปแล้วนะ แล้วเราก็พักวันตรงนั้นเลย พอกลับมาบ้านคุณมาทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีของลูก มาคุยกับลูกนะคะ สอนหนังสือลูก หรือว่าเข้าร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว ให้มัน relax เป็นอีกอิริยาบถหนึ่งไปเลยค่ะ แล้วนะคะพอเราทำทุกอย่างเสร็จ ก่อนที่คุณจะนอนนะคะ1ชั่วโมงเลยค่ะ คือนาทีทอง สมมุติว่าเวลาเข้านอนของคุณคือ4ทุ่มหรือว่าถ้าใครนอนดึกหน่อยอาจจะ5ทุ่มหรือ6ทุ่มอย่างนี้นะคะ ให้คุณรู้เลยว่าคือเวลาแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน 1 ชั่วโมงก่อนนอนคือนาทีทองของการที่คุณจะโปรแกรมจิตวันนั้น ว่าคุณนะคะอยากได้อะไรในวันพรุ่งนี้ คุณจะต้อง clearing ตัวเองนะคะในตอนก่อนนอน 1 ชั่วโมง อย่าให้ตัวเองดิวงาน อย่าไปพูดอะไรที่เครียดๆอย่าไปคิดอะไรที่มันวิตกกังวล คือปล่อยวางมันลงทุกเรื่อง แม้ว่าเรื่องนั้นมันยังคงอยู่ปัญหามันยังแก้ไม่ได้ค่ะ มันยังอยู่เหมือนเดิม แต่วันนี้ค่ะเอามาคิดแล้วก็นอนไปกับมัน มันจะทำให้ออกจากตรงนั้นไม่ได้ แล้วรักษาระดับพลังงานในตัวเองมันก็ไม่สมดุล หรือว่าคุณกังวลมันก็ยิ่งหาทางออกไม่ได้นะคะ แล้วนี่คือคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้กันนะคะ ทีนี้ถ้า1ชั่วโมงคุณปล่อยทุกอย่างให้เป็นเวลาโปรแกรมจิตใหม่ของเราเลยค่ะ1ชั่วโมงนะคะ ให้อาบน้ำเย็นๆสบายๆ รีแลกซ์ใส่ชุดนอนเตรียมตัวเข้านอน1ชั่วโมงต้องเป็นเวลาของคุณจริงๆ ที่ไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวกับลูกคุณไม่เกี่ยวกับภรรยาอะไรทั้งสิ้น เกี่ยวกับตัวคุณเองให้รีแลกซ์นะคะ แล้วอย่าพูดเรื่องงาน อย่าคิดเรื่องงาน อย่าคิดเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเงินตอนนี้ เครียดเดี๋ยวงวดรถจะมาเดี๋ยวค่าบ้านอะไรคือพักมันทุกอย่างให้คุณเป็นเวลาของคุณเองนะคะ เช่นคุณชอบอะไรคุณชอบการฟังเพลงนะคะ สบายๆคุณก็ใช้เวลา1ชั่วโมงนั้นเปิดเพลงนะคะ ฟังนะคะ สบายๆเป็นเวลาของตัวเอง คุณชอบนั่งสมาธิ คุณมานั่งนะคะ ทบทวนตัวเองในวันนั้นนะคะแล้วก็จดนะคะ เรื่องที่เรา ทำในวันนั้นว่าเราไปทำอะไรมาบ้างนะคะ วิเคราะห์ตัวเองแล้วอารมณ์ของเราเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คุยกับตัวเองนะคะ ให้จบว่าวันนี้เราไปเจออะไรแล้วก็ เราน่าจะแก้ไขตรงไหน คือทบทวนนะคะ remind ตัวเองในวันนั้นทั้งหมดว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราจะ set up ตัวเองยังไง เหมือนคุยกับตัวเองนะคะแล้วเราก็ compete กับตัวเองว่าไม่เป็นไร วันนี้จบไป พรุ่งนี้ฉันเป็นคนใหม่ ฉันสามารถมีความเป็นไปได้ใหม่ๆ ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นคนที่มั่งคั่ง ฉันเป็นคนที่ครอบครัวสุขสันต์ ฉันเป็นคนที่มหัศจรรย์ ฉันเป็นคนที่มีพลังในตัวเอง ให้คุณโปรแกรมจิตนะคะก่อนนอน แล้วคุณก็นั่งสมาธิไป หรือคุณจะนอนนะคะ พร้อมกับการเปิดเพลงโมซาร์ทเพลงเบาๆ นอนหลับไป กับการที่คุณโปรแกรมจิตค่ะ ก่อนนอนในสิ่งที่คุณอยากได้ นึกถึงภาพที่คุณอยากได้ เขียนมันออกมานะคะ แล้วก็คิดถึงมัน แล้วคุณก็หลับไปพร้อมกับบรรยากาศผ่อนคลาย สบายๆ หรือจะนั่งสมาธิ แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ จิตนิ่งๆว่างๆ แล้วก็หลับไป แต่ถ้าคุณนะคะทำแบบนี้ทุกๆคืนทุกๆวันนะคะ compete กับตัวเองในเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้แล้วก็ให้ปล่อยวางมันลงแล้วก็ empower ตัวเองโปรแกรมจิตในสิ่งที่คุณอยากได้ คิดถึงสิ่งที่คุณอยากได้นึกถึงอารมณ์ความรู้สึกนั้นที่มันเกิดขึ้น ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตค่ะ แล้วเราก็นึกถึงมันแล้วก็หลับไปกับมันพร้อมกับการผ่อนคลาย จิตใต้สำนึกนะคะ มันจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง มันไม่มีเวลาพักผ่อน แม้กระทั่งเวลานอนของคุณมันก็ยังทำงานอยู่ แต่ถ้าคุณนะคะนอนหลับไปพร้อมกับการโปรแกรมจิตใส่ภาษาที่มันมีแต่ความเป็นไปได้ แล้วคุณนอนหลับไปกับคำพูดเหล่านั้น มันจะไปฝังในจิตใต้สำนึกของคุณ แบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน และมันก็จะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณมันเชื่อในสิ่งนั้นที่คุณคิด มันเชื่อในสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองทุกคืนก่อนนอนคิดถึงก่อนนอน พอจิตใต้สำนึกมันเชื่อแบบนั้นค่ะ มันก็จะกลายเป็นค่อยๆเปลี่ยนเส้นทางในสมองของคุณนะคะ มันจะค่อยๆเก็บหลักฐานความสำเร็จ เก็บหลักฐานของความมั่งคั่ง เก็บหลักฐานของความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะ เป็นนิวรอนใหม่ๆ มันจะเป็นสร้างเส้นทางในสมองเส้นทางใหม่ๆ แล้วคุณนะคะก็ใส่ภาษาความเป็นไปได้อย่างเดียวค่ะ แล้วพอเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราจะรู้สึกมีพลัง เราจะรู้สึกมีแต่ความเป็นไปได้ แล้วประกอบกับการที่คุณก็ทำแบบนี้เวียนกันนะคะ 3 ช่วงเวลาตื่นมาคุณไม่เล่น notification ไม่เสพอะไรที่มันลบๆตอนเช้าคุณมีพลังงานคุณออกไปข้างนอกพุ่งทะยานออกไป มีแต่ความเป็นไปได้ ระหว่างวันคุณเจออะไรนะคะ คุณก็ปรับสภาวะอารมณ์ให้มันอยู่ในคลื่นของความดีพลังงาน ความมีพลังความมีความสุขอยู่ตลอด เสร็จแล้วตอนเย็นคุณก็มารีวายตัวเอง แล้วก็ก่อนนอน1ชั่วโมง โปรแกรมจิตในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ค่ะทำแบบนี้ 3 ช่วงเวลารักษาระดับพลังงานของตัวเองให้ได้ อย่าไปทุกข์ไปร้อนไปโศกกับอะไร อย่าไปจิตตกกับอะไร ถ้ามันตกก็ดึงมันขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนเรื่องคิดเปลี่ยนเรื่องทำโปรแกรมจิตใหม่ใส่ภาษาใหม่ใส่ความเป็นไปได้ใหม่ๆทำแบบนี้ทุกๆวันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อว่าเราเป็นแบบนั้น เราจะมีแต่พลังงานดีๆ แล้วมันก็จะดึงดูดให้เรานะคะ ได้กับ manifest หรือว่าดึงดูดเขาเรียกว่าเหมือนการสร้างนะคะ โลกภายในเราเป็นแบบไหน เราก็จะสร้างโลกภายนอกเราเป็นแบบนั้น แล้วมันก็จะปรากฏขึ้นต่อหน้าเรา เขาจะสรรหาเส้นทางต่างๆ สิ่งต่างๆนะให้มันเกิดขึ้นกับเราเอง โดยที่คุณนะคะ แค่เซตอารมณ์ตัวเอง จับตัวเองให้ได้อยู่ตลอด แล้วจิตใต้สำนึกมันจะไม่เป็น automatic ขึ้นมา แล้วมาใช้ชีวิตคุณ เพราะถ้ามันเป็นคนเดิมชีวิตคุณเป็นเหมือนเดิม มันก็จะใช้ชีวิตของคุณให้กลายเป็นแบบเดิม ทุกอย่างคุณจะเหมือนเดิม เพราะผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิม เพราะถ้าการกระทำเหมือนเดิม ผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิมนึกออกไหมคะ ดังนั้นนะคะ นี่เป็นคลิปนี้นะคะที่อยากจะแชร์ริ่งแบ่งปันถึงเรื่องของ 3 เวลาในการรักษาระดับพลังงานของตัวเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เห็นว่าดีและเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ ได้รับทราบคลิปนี้ด้วย แล้วก็ถ้าอยากได้เกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับคอร์สฟรีอย่าลืมทักมาที่ Line แอดเพื่อมาเรียนรู้คอร์สฟรีเกี่ยวกับความสุขในชีวิตนะคะ จะเพิ่มขึ้นได้ยังไง แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เดือนหน้าดิฉันจะมีคอร์สออนไลน์ใหม่เกี่ยวกับการรักษาระดับพลังงานนะคะของเราให้มีระดับพลังงานที่ดีนะคะได้อย่างไรนะคะ เดือนหน้านะคะ ราคาหลักพันแต่ผลลัพธ์หลักแสนหลักล้านแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเกิดจากกระบวนการต่างๆ ที่ดิฉันก็ได้ไปเรียนรู้มาแล้วนำมาใช้ แล้วมันก็ ได้ผลในชีวิตแล้วก็เห็นผลว่าชีวิตเราสงบขึ้น ดึงดูดสิ่งต่างๆ ในชีวิตเข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะใช้และไม่ใช้ชีวิตคือมันแตกต่างแล้วด้วยอารมณ์ของเรานี่แหละค่ะ เราจับตัวเองได้ว่ามันแตกต่างมันสงบแล้วมีความสุขมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น แล้วก็อยาก manifest อะไรได้เร็วขึ้นแล้วมันมานะคะ ให้ศึกษานะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าเรื่องเหล่านี้นะคะ ดีและเป็นประโยชน์แล้วอยากมีคนที่ไกด์ทางหรือว่ามาบอกมาโค้ชเพื่อให้เราตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทักกันเข้ามาที่ Line แอดได้นะคะ คอร์สแค่หลักพันค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์หลักแสนหลักล้านแน่นอนเข้ามาทักจองกันไว้ก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งพอคอร์ส launch ออกมานะคะ คนที่จองก่อนนะคะ ก็จะได้ส่วนลดนะคะ 1,000 บาททันทีค่ะ คอร์สก็ราคาไม่แพงนะคะ แค่ 2,900 บาทนะคะ แต่ลดแล้ว 1,000 คุณก็จะได้แค่ 1,900 บาท เฉพาะคนที่ทักเข้ามาจองคอร์สนี้นะคะ ภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้น แล้วเราจะเริ่มเรียนกันจริงๆ คือเดือนหน้านะคะ ก็ยังไงลองทักกันเข้ามาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ ขอบคุณนะคะ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ